ทูบเหมือนกันเดี๋ยวพี่ไปถ่ายต้นอื่นให้ดู
สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.Dทุเรียนบ้านเนินครับ ปีใหม่แล้ว พามาอัปเดต ทุเรียนนกหยิบ หนึ่งเดียวของบ้านเนินครับที่มีดอก นะครับ ก็มีทยอยออกมานะครับ ทยอยมา ตอนที่ออกมาก่อนแล้ว พัฒนาการเร็วมากครับ ดอกสวย นกหยิบบ้านเนิน สวยงามครับสวยงาม สวยงาม ดอกนกหยิบครับสวยจริง นะครับ ก็แปลกใหม่สำหรับสวนครับ เพราะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ หมอนทองครับ มาเจอนกหยิบ
ต้นสอง
นกหยิบนกหยิบ ขนุน เพชรดำรง ลูกดกนะครับ ลูก ขายเป็นขนุนอ่อนได้นะครับ ตัดแต่งขนุนอ่อน บรรยากาศ ยามเช้า อันนี้หมอนทองครับ ดอกน้อยครับต้นนี้ ดอกน้อย ตอนนี้พอได้กินนะนิดๆหน่อยๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ